ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Harley Davidson ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Sprint เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Eicma Show สองพันยี่สิบห้า ประเทศอิตาลี ระหว่างวันที่ สี่ถึงเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดโจเชนไซ ประธานกรรมการบริหารหรือ ซี อี โอ ของ Harley Davidson ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับว่าในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึง Harley Davidson มีแผนจะเปิดตัวรุ่น Sprint กับตัวแทนจำหน่ายของ Harley Davidson ทั่วโลก เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มใหม่ ที่จะเข้ามาสัมผัสกับโลกของ Harley Davidson ที่เน้นราคาย่อมเยา เป็นรุ่นเริ่มต้น Entry Class หรือ Entry Level สำหรับ Sprint ได้แรงบันดาลใจมาจาก Aermacchi ผู้ผลิตเครื่องบินในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนจะมาผลิตมอเตอร์ไซค์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดย Harley Davidson ได้เข้าซื้อกิจการถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Aermacchi ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นก็ได้เปิดตัว Sprint สองห้าศูนย์ Sprint สามห้าศูนย์ ออกสู่ตลาดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า มันใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะสูบเดียว Overhead Valve สองร้อยสี่สิบหก ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบเจ็ดจุดหก แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที มี สี่ เกียร์ ถังน้ำมันจุ สิบห้า ลิตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม นี่คือสเปคของ Sprint สองห้าศูนย์ ในอดีต ซึ่งโจเชนไซได้กล่าวถึงชื่อรุ่นว่าจะถูกนำมาพัฒนาต่อยอดในปัจจุบัน แม้ว่าทางโจเชนไซจะไม่เปิดเผยข้อมูลของ Sprint แต่ก็คาดได้ว่าจะใช้โรงงานผลิต คิว เจ Motor ที่เมืองจีน ซึ่งปัจจุบันนี้ผลิตรุ่น เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอ็กซ์ ห้าร้อย ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจครับว่า Sprint ที่ได้กล่าวถึงนั้นจะมีปริมาตรกระบอกสูบเท่าไหร่ บอกแต่เพียงว่าราคาของมันนั้นอยู่ที่ หกพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคานี้จะใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ ห้าร้อย ที่ขายในเมืองจีน สี่หมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด หยวน หรือประมาณ สองแสน บาท ก็เป็นไปได้ครับว่า Sprint อาจจะใช้เครื่องยนต์ขนาด ห้าร้อย ซีซี ของรุ่น เอ็กซ์ ห้าร้อย มาปรับรูปโฉมดีไซน์ เปลี่ยนแบบถังน้ำมันใหม่ ให้มีความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้น หลังจากที่ Harley Davidson ได้ซื้อกิจการของ Aermacchi ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นก็ซื้อกิจการทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนจะขายต่อให้กับคาจิวาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ความจริงแล้ว Sprint เริ่มต้นโปรเจกต์เวลาใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ และ เอ็กซ์ ห้าร้อย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่แผนการวางจำหน่ายนั้นก็มีการปรับเลื่อนออกมาจนถึงปัจจุบันนี้มาดูกันครับว่า Sprint ห้าร้อย ตัวใหม่ของ Harley Davidson จะมีดีไซน์ที่โดนใจคนไทยหรือไม่ หลังจากที่ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอ็กซ์ ห้าร้อย รวมถึง เอ็กซ์ สี่สี่ศูนย์ ที่มีขายในอินเดีย ถูกคนไทยร้องยี้ให้ความรังเกียจ ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ